วันนี้ tripgether จะพาทุกคนไปจังหวัดนครปฐมเปลี่ยนบรรยากาศหาของกินอร่อยๆ และที่สำคัญ location สุดปัง ไปดูกันดีกว่าว่า 12 ร้านอาหารและคาเฟ่นครปฐมอัปเดตครึ่งปีแรก 2022 มีที่ไหนน่าไปเช็คอินบ้าง ตามไปดูกันเลย Bubble in the Forest ร้านอาหารและคาเฟ่ย่านพุทธมณฑลสาย 5 มาในสไตล์มัลดีฟกับบรรยากาศสุดชิลท่ามกลางสระน้ำสีฟ้าสดใส มีทางเดินกลางน้ำเก๋ๆ ที่นั่งก็มีทั้งโซน indoor และโซน outdoor ริมน้ำชิคๆ เมนูอาหารก็มีให้เลือกมากมายทั้งของหวานและของคาว ใครไปนครปฐมต้องรีบไปเช็คอินเลย The Wild Swan Lake and Restaurant ร้านคาเฟ่ที่มาในเรื่องเล่านิทานอย่างเจ้าหญิงหงขาว ตัวร้านมีพื้นที่ตรงกลางเป็นสระน้ำสีเขียวมรกต แถมยังมีมุมถ่ายรูปอีกเพียบ เมนูอาหารมีให้เลือกกินแบบเน้นๆ ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน บอกเลยว่าเหมาะกับการมาพักผ่อนชิลๆในวันหยุดเป็นที่สุดเลย O2 Kaffee and Bistro ร้านชิลๆท่ามกลางความร่มรื่นของต้นไม้น้อยใหญ่ ไปสูดอากาศดีๆให้ออกซิเจนเต็มปอด พายเรือตามร่องน้ำ เพิ่มความตื่นเต้นกับเรือกระด้ง เมนูส่วนใหญ่ของร้านก็จะมีมะพร้าวเป็นส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นของคาวและของหวาน บอกเลยว่ารสชาติแปลกใหม่และต้องมาลองเลยแหละ Calin Cafe คาเฟ่นครปฐมที่ให้ feel บ้านน้อยในป่าใหญ่ ตัวร้านเป็นบ้านสีขาวตัดกับกรอบบ้านกรอบหน้าต่างทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นเป็นกันเอง ที่นั่งของร้านส่วนใหญ่เป็นโซน outdoor ให้ได้นั่งชิลๆดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ เมนูของร้านก็มีทั้งอาหารจานหลักและเบเกอรี่ที่บอกเลยว่าเป็นเมนู homemade หอมกรุ่นสดอร่อยทุกวันกันเลย The Three Little Pigs Farm มาในธีมนิทานเป็นเรื่องลูกหมู 3 ตัว บรรยากาศภายในร้านสุดร่มรื่น เพราะอยู่กลางสวนฟาร์มออร์แกนิก มีการแบ่งโซนที่เป็นซุ้มริมน้ำ อาหารก็มีความหลากหลายครบทั้งคาวและหวาน รวมทั้งเครื่องดื่ม เรียกได้ว่าเป็นร้านบรรยากาศดี เหมาะกับการหนีความวุ่นวาย มาหาความเงียบสงบเป็นที่สุด ร้านนั่งห้อยขานครชัยศรี ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขากลางบึงบัวขนาดใหญ่ ภายในร้านอากาศโล่งโปร่งสบาย มีที่นั่งแบบห้อยขา ซุ้มกลางน้ำ และอื่นๆอีกเพียบ เมนูส่วนใหญ่ที่เสิร์ฟเป็นก๋วยเตี๋ยว รวมทั้งของกินเล่น ขนมหวานก็เสิร์ฟมาอย่างสวยงาม ถ้าหาร้านแซ่บๆนั่งแล้วก็ห้ามพลาดร้านนี้เลย The Meadow Cafe and Bistro ร้านอาหารและคาเฟ่สไตล์มินิมอลย่านศาลายา ทั้งร้านทาด้วยสีขาวสะอาดตาดูเรียบง่าย ด้านหน้าร้านมีสนามหญ้าและสระน้ำขนาดใหญ่ ถ่ายรูปได้อีกเพียบ เมนูอาหารก็มีให้เลือกแบบเน้นๆ ทั้งเมนูของหวานแบบฉ่ำๆ และอาหารคาวแบบจัดเต็มกันอีกด้วย Tamarind Cafe and Bistro ร้านน้องใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับความสดใสของหมู่มวลดอกไม้ บรรยากาศชิลๆร่มรื่นด้วยต้นไม้ล้อมรอบ และตรงกลางมีสระน้ำ ถ่ายรูปผ่านดงดอกกุหลาบชิลๆ เมนูของทางร้านก็มีของหวานแบบเน้นๆ รวมทั้งของคาวที่รสชาติแซ่บเป็นที่สุด อย่าลืมแวะมากันนะ The Frog Prince Cafe and Eatery คาเฟ่บรรยากาศสุดชิลที่มีธรรมชาติโอบล้อม พร้อมกับบึงบัวขนาดใหญ่ที่จำลองมาให้เข้ากับธีมนิทาน ภายในร้านแบ่งโซนที่นั่งเป็น indoor และ outdoor มีทั้งอาหารไทยและอาหารต่างประเทศ รวมทั้งของหวานฉ่ำๆบอกเลยว่าเป็นอีกร้านเก๋ๆที่ต้องมาเช็คอินกันให้ได้ เตี๋ยวต้มยำไผ่ชามยักษ์ at About Coco เป็นทั้งร้านอาหารและคาเฟ่ในที่เดียวกัน บรรยากาศในร้านก็สบายสุดๆ เพราะอยู่กลางน้ำ แถมยังโปร่งโล่งสบายอีกด้วย ก๋วยเตี๋ยวของที่นี่เสิร์ฟมาในกระบอกไม้ไผ่ลำใหญ่ๆ พร้อมกับเครื่องแน่นๆ แถมยังมีเครื่องดื่มและของหวานอีกด้วย ใครอยากมากินอาหารอร่อยๆ บรรยากาศสุดชิลต้องแวะมาที่นี่เลยเซเบียงคาเฟ่ร้านเปิดใหม่ที่ให้ feel สบายๆ บรรยากาศเป็นกันเอง ภายในร้านเน้นที่นั่งเปิดโล่งติดริมน้ำสีฟ้าสดใสสำหรับเมนูของที่นี่จะเป็นอาหารไทยและอาหารอีสาน รวมถึงเมนูใหม่ที่อยากให้ไปลองชิมอีกเพียบ เหมาะกับการนั่งพักผ่อนสบายๆกับครอบครัวในวันหยุดที่สุด ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน่าล่อในสวน ร้านที่ตั้งอยู่กลางสวนกลางความเขียวขจีของต้นไม้ เมนูของทางร้าน มาแล้วต้องสั่งเลยนั่นก็คือเมนูปากหม้อทะเลหมอก ที่มาพร้อมกับควันสุดอลังการ รวมทั้งเมนูอื่นๆ ที่มีให้เลือกอีกเพียบ รวมทั้งของหวานก็มีแบบเน้นๆ บอกเลยว่ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างกับ 12 ร้านอาหารและคาเฟ่นครปฐมอัปเดตครึ่งปีแรก 2022 บรรยากาศดีที่ห้ามพลาด บอกเลยว่าแต่ละร้านเด็ดๆ ทั้งนั้น อิ่มอร่อยครบทั้งรสชาติและบรรยากาศ และที่สำคัญเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย และครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามทริปเก็ทเตอร์กันด้วยนะครับ